ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการแต่ว่าคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกับเราได้นะจ๊ะพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่
ค่ะ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์
ส่งมาเยอะๆเลย
นี่จะหมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
แหม
จะหมดเวลาของวันนี้นะฮะไม่ใช่หมดเวลาของพวกเราตลอดไป <laughs> อ่ะมาที่เรื่องราวของประเพณีดีๆกันบ้างป้าจอย
อ่าไปไหนวันนี้
อ่ะเดี๋ยวหาสคริปต์ก่อนหาไม่เจอ
นี่ เธอเนี่ย ไปไหน
อ่ะนี่ไงไหนล่ะ
ไม่มีวันนี้ไม่เห็นส่งมาเลย
อ่ะเนี่ยอยู่ไหนแล้วทีมงานอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นส่งมาเลย
อ่ะนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอ่ะไปที่งานเทศกาลหัวโตอู่ทองครั้งที่สองประจำปี
<laughs>
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
หัวโต หัวโตอะไรหัวโต
อืม เทศกาลหัวโตอู่ทองนะฮะอ่ะนี่อธิบายให้ฟัง
โอ้ยน่ารัก
ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเขากำหนดจัดงานเทศกาลหัวโตอู่ทองเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะประจำปีนี้ปีห้าเจ็ดจะจัดขึ้นระหว่างวันที่
อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบห้า พฤษภาคมวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีการแห่หัวโตกองยาวซึ่งเป็นการละเล่นของภาคกลางให้คงอยู่เป็นมรดกของชาติไทยสืบต่อไปโดยในปีนี้จะพิเศษหน่อยจะมีการชุมนุมหัวโตกองยาวจำนวน
อื ม
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หัวมากที่สุดในประเทศไทย
อื
ทำลายสถิติปีที่ผ่านมาแต่จะมีหัวโตในรูปแบบต่างๆออกมาเช่นหัวโตทวารวดีหัวโตตลกพื้นบ้านหัวโตแบบหัวล้านแบบต่างๆ
ม เออ เฮ้ยน่ารัก
หัวโตการ์ตูนนะฮะแล้วก็หัวโตล้อเลียนการเมืองสำหรับการจัดขบวนแห่หัวโตอู่ทองจะจัดขบวนแห่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมตอนบ่ายสามโมง
จ้ะ
ใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากไปถ่ายรูปแบบนี้ก็ไปได้เลยนะฮะ
น่าไปอันเนี้ยป้าบอกได้เลยว่ามันถ้าเราช่วยกันเผยแพร่อย่างนี้นะปีหน้าต่างชาติเขาจะได้มาเที่ยวเยอะ
ใช่ ถูกต้องเขาจะเริ่มขบวนแห่นะฮะที่บริเวณหน้าโรงเรียนภาวนาพิมลถนนท้าวอู่ทองจากนั้นขบวนแห่จะเคลื่อนไปตามถนนท้าวอู่ทองผ่านตลาดอู่ทองเลี้ยวซ้ายไปตามถนนมาลัยแมนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจากนารายผ่านตลาดสีทอง
ๆอืม จ้ะ เออ
คุณผู้ชมก็ไปดักรอถ่ายภาพได้เลยมันเก๋นะเป็นสีสันแล้วถ้าเกิดมันออนไลน์ไปทั่วโลกต่างชาติที่เห็นเขาจะมาร่วมงานกันมากขึ้น
เลิศ ใช่ ใช่ น่ารักมากตัวหัวโตเขาเรียกหัวโตใช่ไหมคะแล้วก็ดูตามันตรงคอ
ใช่
ดวงตาจะมองได้ตรงคอ
อ่ะแล้วก็สวมสวมในบนหัวเราแล้วก็เดินเป็นขบวน
เออเราก็น่าใส่เหมือนกันนะเอาเป็นรูปเค้กกับป้าจอยนะ
เออนะฮะก็ไปร่วมงานกันได้ขบวนจะมีขึ้นวันเสาร์ที่
จ้ะ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมตอนบ่ายสามโมงนะฮะ
ใครยัง ดูไม่สนุกพอไปดูย้อนหลังได้ที่ Facebook ของเราหรือว่าเว็บไซต์ Nation ที
ใช่ครับ
วี
Facebook ก็รายการปากตลาดนะฮะ Nation TV คลิกเข้าไปก็จะมีคลิกดูย้อนหลัง
อ่าแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้คัพเค้กกับป้าจอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ